สวัสดีค่ะ นี่ก็มาพบกับช่องป้าถอนบ้านกกอกอีกแล้วค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะ หนาวแฮงที่สุดเลยในที่ผ่านมานะ มื้อนี้เป็นวันที่หนาวแฮง เบิ่งท้องฟ้าบรรยากาศบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ มื้อเช้าก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง คายากนึ่งข้าวเฮ็ดกิน <laughs> ค่ะ ก็เลยออกมาสวนนะคะมื้อนี้ อันนี้สิเป็นภูหลวงของเฮานะคะ อันนี้ค่ะ นี่ก็ต่อใส่ภูป่าผาง แล้วก็ต่อใส่ภูผาแอกบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้บริเวณหน้าสวน อันนี้ก็สิเป็นภูผาแอกเฮาเนาะค่ะนั่นน่ะ นี่ขึ้นไปนี่ก็สิเป็นถ้ำนะคะ ตรงไม้ๆ เป็นบ้ามน้อยๆ นั่นก็สิเป็นหน้าผา หน้าถ้ำของหมู่เฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ 9 โมง 10 โมงยังบ่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะ หนาวเย็นค่ะ เนี่ย บรรยากาศสวย ทุ่งนาเสร็จเบิดแล้วนะ เขาเอาขึ้นนาเบิดแล้ว เอาขึ้นยุ้งเบิดแล้วค่ะ อันนั้นต้นไม้ยาง ก็บ่รู้ว่าจักปีนะคะ เป็นต้นไม้ยางใหญ่ แค่แต่หนูคิดนะ มื้อก่อนสิเกิดเหตุน่ะ กิ่งไม้กิ่งหนึ่งนะหักลงมาตรงที่โล่งๆ นะคะ แต่ก่อนมันสิอ้อมต้นเลยนะ มีกิ่งไม้กิ่งใหญ่หักลงมาทับทาง แล้วก็ตื่นมาก็เลยมีเหตุเรื่องน้องชมพู่หายนะคะ ก็เลยว่าจักสิเป็นเพราะอีหยังนะ อันนี้ก็บ่เกี่ยวกับหยังนะคะ หนูเล่าให้ฟังค่ะ บรรยากาศ <laughs> หนาวแฮงมื้อนี้ค่ะ ตอฟางยังเขียวอยู่นะคะ มันชุ่ม ปีนี้ส่วนมากเขาก็สิเอารถเกี่ยวกันนะคะเนาะ เพราะว่ามันมีน้ำ ส่วนมันเขาก็เริ่มขุดออกไปเรื่อยๆ นะคะ ก็ทยอยขุด แต่มันปีนี้เป็นราคานะคะ 2 บาท 70 ค่ะ เดี๋ยวเฮาเลาะไปเรื่อยๆ นะคะเนาะ ก็สิฮอดนา ก็สิฮอดสวน เลาะไปเลาะไป เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งเด้อค่ะ ทางไปเนี่ยก็สิเป็นป่ายางนะคะ เดี๋ยวนี้เขาเริ่มปลูกยางหลายแล้วค่ะ ป่ายางทั้งเบิด ก็ยังมีป่าไร่ป่าไผ่เนาะ เขาจ่งไว้นะคะ มันสิเป็นห้วยนะนี่ เขาก็สิจ่งไว้เพื่อต้าน เพื่อเอาไว้กันน้ำหั้นนะคะ บรรยากาศหนาวเย็น เดี๋ยวต่อไปกับใบไม้ผลินะคะ ใบไม้ผลิเนี่ยก็มันก็สิแล้งแฮงเนาะ แล้วก็หลังจากใบไม้ผลิก็ฝนเดือน 3 ค่ะ ฝนเดือน 3 ก็มา ฝนเดือน 3 แล้วก็มาแล้งเดือน 4 เดือน 5 อีกนะคะ เดือน 6 ฝนก็ตกมาอีกเทื่อนึงค่ะ มันก็สิเป็นละรอบปี แต่ละปีก็สิเป็นแบบทรงนี้ตลอดนะคะ บ้านเฮา หนาว หนาวก่อนปีใหม่เนาะ นี่ก็สิมีป่าปาล์ม ปาล์มก็เป็นบางคนที่เขาปลูก ส่วนมาก มันบ่ค่อยมีหมากมันนะคะ ปาล์ม แล้วเขาปลูกแบบใด มันบ่ค่อยติดหน่วยปานใดน่ะ เลาะห้วยก็สิมีป่าไร่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปลูกป่าไร่นี่แต่หนูเกิดนะ ฝั่งทางโน้นก็ป่าไร่ แต่ว่าพอมันตายขุยแล้วก็เป็นหน่อไม้ไผ่เกิดมานะคะ เริ่มแจ้งแล้ว นี่วิวบ้านเรา ยามนี้ยามหนาวเขาก็พากันปลูกผักปลูกหยังกินกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปีนี้ซะว่าปลูกหล้า ตัดหญ้าบ่ทัน ซุปีก็สิไปถาง ซุปีก็สิไปถางว่าซั่น บ่ได้ปลูกจักปีละหนู คาแต่เฮ็ดสวน เร่งนำสวนมันไง เดี๋ยวค่ะบ่ดูแลอีหลี มันก็สิบ่ได้สวนมันนี่ เราก็ต้องเอาอีหลีนะ แต่ว่าถ้าเป็นที่แบบนี้แหละ ถ้าเรามีรถนะ เอารถลูบลูบลูบแล้วก็ไถ ไถกลบแล้วก็หว่านผัก มันมีฮ่องมีห้วยค่ะ มันมี พูดถึงสมัยแต่ก่อนเนาะ เขาสิก็เอาห้วยเป็นแดนน่ะนะคะ เวลาล็อกผู้ใดเนี่ยเขาสิไปจับที่เนาะ เขาบอกว่าเอาห้วยนี่ไปถึงห้วยนั่นอีกเจ้านึงนะคะ <laughs> สมัยนั้นคนเขาบ่หลายไง เขาก็จับที่กันแบบนี้เนาะคะเนาะ แบบร่องนี่ของเจ้านะ นี่มันสิเป็นเลาะห้วย เลาะห้วย เลาะห้วย ป่ายาง โอ้ เดี๋ยวรถผ่านเลย หัวโดกอยู่เลย เขามีน้ำสระนะคะ เขายังมีน้ำอยู่ จะขาเมือสิเก็บผักขาย เจ๊บุ๋งเก็บแล้วบ่ ยัง ยัง ยังบ่ได้เก็บ ก็มีน้ำอยู่นะคะนี่ โอ้ เบิ่งวิวบรรยากาศ เดี๋ยวสิหาสิจบคลิปหม่องนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวไปทาง ค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ฮู้จักว่าหญ้าคอมมิวนิสต์นะคะ นี่ ยอดขาวๆ นี่ เดี๋ยวหนูสิถ่ายให้เบิ่งก่อนเด้อ บ้านหนูเอิ้นหญ้าคอมมิวนิสต์ เวลามันยอดหนึ่งขึ้นมา มันสิแตกกอเต็มอยู่นี่ค่ะ ยอดมันนี่เพาะพันธุ์ได้ดีขนาดเลย แต่ละพวง แต่ละพวงเนี่ย อันนั้นสิเป็นภูกระโลนนะคะ อยู่มองตรงนี้มันก็สิสวย อันนี้สิเป็นภูเหล็กไฟของเฮานะคะ ข้างต้นมะม่วงนี่นะ ต้นหนาอันนี้สิเป็นภูเหล็กไฟค่ะ มื้อนี้แดดยังบ่ทันได้ออกให้เห็นอยู่นะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมันเย็นค่ะ อันนี้ก็สิเป็นทุ่งนาค่ะ ท่านี้ <laughs> มันภูเขาติดบ้านเลยเนาะ ก็ได้ส่ำนี้ละค่ะ วิวบ้านพวกหนู ที่เป็นเหลืองๆ นั่นคือป่าคอมมิวนิสต์ทั้งเบิดนะคะ ค่ะ เขียวๆ นั่นก็สิเป็นป่าไผ่เลาะห้วย ถ้ามีทิวแบบเขียวๆ แบบนี้นะ มันสิเป็นเลาะห้วยแม่น้ำนะคะ ถ้าบ่แม่นเลาะห้วยเขาก็สิเอาลงให้เบิดนะ ค่ะ สวย มื้อนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ครึ้มๆ หนาวเย็น บ่อยากโดดน้ำเลยนะ โดดน้ำยามใดล้างมือแตกทุกเทื่อเลย <laughs> ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่เฮานะคะ วัดถ้ำพระเอกนะคะนะ ค่ะ สาธุ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทันไหมนั่น ไล่จ้า <laughs> นี่วิวมองนี้มันสิสวยมากเลยนะนี่ มันสิกว้าง ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ๆ ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ